ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือไขควงกระแทกตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไขควงกระแทกที่มีแรงบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์ brushless ความพิเศษของเขาก็คือตัวเขาสั้นมากนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่มิลลิเมตรเท่านั้นเอง มีระบบ เอ ไอ นะครับ ปรับแรงบิดเองตามวัสดุที่เราขันนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ OCID แปดสองสอง ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ก็คือครบชุดนะ มีแบตมีที่ชาร์จ แกะเลย อยากเห็นเหลือเกินว่าสั้นขนาดไหน กล่องก็ยังเป็นแบบเดิมไซส์เดิม ข้างหน้าก็ใส่ accessory ได้นะครับ โชเดในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ มีดอกไขควงแถมมานะครับ มีใบรับประกัน ตัวนี้แท่นชาร์จเป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์ แบตเตอรี่แถมนะครับ เป็น สอง แอมป์ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับเนี่ย swap โอ้โห สั้นเหลือเกิน สั้นจัดเลยนะครับ อ่ะ เคลียร์แป๊บ คุณดูเหมือนสั้นมากๆนะครับ นี่นะทรงเขานะ เวลาจับปุ๊บนะครับ หัวมันจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะได้ไขง่ายๆ ตัวนี้นะครับ ความเหลี่ยมไม่ได้เยอะมากนะครับ เน้นที่ความเล็กเลยนะครับ เล็กแล้วก็สั้น แล้วก็มีคนถามมาเลยว่าตัวนี้เป็นคอลูกปืนหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันสั้นมากนะครับ ไม่สามารถยัดลูกปืนเข้าไปได้ แต่เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าตัวการจับดอกอะไรพวกนี้จะมีปัญหาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันนิ่งไหม โอ้ ตัวนี้ดีขึ้นนะ เพราะว่าตรงโลโก้ OSUKA เนี่ยเป็นปั๊มนูนนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นสติ๊กเกอร์แปะแล้วนะ ด้านหน้านะครับเป็นโลหะเป็น glossy นะครับ แล้วก็มี glitter นิดนึงนะครับนะทรงจะดูเรียบๆนะครับ แต่ด้วยความที่มันสั้นเนี่ยมันมันเท่มาก ข้างหลังเขียนว่า super motor นะไม่ใช่ brushless นะนะครับเนี่ยข้างบนมีแบบแค่นี้เองนะครับ แบบเล็กมากนะครับ แล้วก็ grip นะ grip ตัวนี้นะครับ ตรงสีเทานี้จะเป็นไม่ได้คมๆนะครับ จะเป็นพื้นแบบนวลๆ แล้วก็เวลาจับเนี่ยหนึบค่อนข้างใช้ได้เลย ด้านล่างนะครับ มีปุ่มระบบต่างๆ โหมดต่างๆ เอ โอ เอ ไอ แล้วก็ตัวนี้เขาติดคล้องเข็มขัดมาให้เลยนะครับ แล้วมีเชือกให้นะภาพรวมนะครับ โอเคนะ ความเล็กของเขานะครับ ถือว่าชนะเลิศอะเล็กแบบเล็กมากนะครับ ผมจะลองใส่แบตสองแอมป์นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบสองแอมป์ที่แถมมาก็จะเป็นทรงแบบนี้ เนี่ยผมว่าเหมาะนะ balance ดีด้วย เพราะหัวมันเล็ก แบตเนี่ยไม่ได้หนักมากเนี่ย balance กำลังดี แต่ถ้าคุณไปใส่แบต สี่แอมป์ นะครับเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มันจะหนักที่แบตอ่ะลองกดดูนะครับ นี่มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ นะแล้วคอมันสั้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะบังนะสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะความเร็วรอบนะครับศูนย์ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทกนะครับศูนย์ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับแรงบิดสูงสุดอ่าทีนี้มาดูเรื่องของโหมดในการใช้งาน ปุ่มเนี่ยเขาจะมี สาม ปุ่ม คือมีปุ่ม เอ ไอ ปุ่มปรับความเร็วแล้วก็ปุ่มโหมด ปุ่ม เอ ไอ เนี่ยใช้ง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหนนะครับ พอคุณกด เอ ไอ ปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีฟ้า เดี๋ยวสมมติผมปรับเป็นโหมดนี้สีเขียวใช่ไหมผมปรับเป็น เอ ไอ ปุ๊บ นะครับมันจะกลายเป็นสีฟ้าเลยนะพอ เอ ไอ ก็คือไม่ว่าคุณจะไขไขเข้าหรือไขออกเนี่ยนะครับเครื่องจะคิดให้ทั้งหมดเอออันนี้ควรปรับความเร็วเท่าไหร่เครื่องมันคิดให้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณไม่รู้ว่าอันนี้ควรปรับเท่าไหร่เนี่ยกด เอ ไอ ปุ๊บจบเลยแล้วก็ในโหมด เอ ไอ เองเนี่ยสามารถเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ได้นะครับโดยการกดปุ่มค้างนะครับอ่ะกด เอ ไอ ค้างนะครับปึ๊บ ประมาณสามวินะครับดับไปแล้วเห็นไหมครับกดก็ไม่ติดนะถ้าเกิดเราอยากจะเปิดนะครับกด เอ ไอ อีกสามวิ เนี่ยติดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเวลาใช้มันก็จะติดแบบนี้นะสามารถเปิดปิดได้ใช้แค่นี้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะโหมดอยู่โหมดไหนนะครับกด เอ ไอ ก็คือเข้าโหมด เอ ไอ นะครับไฟเป็นสีฟ้าสี่ดวงต่อมานะครับปุ่มปรับความเร็วตรงนี้ เนี่ยพอเรากดปรับความเร็วนะครับความเร็วจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ระดับในการไขเข้า ปรับเป็นไขเข้านะครับจะมีเบอร์หนึ่ง เนี่ยเบอร์สองเห็นไหมครับระดับที่สองระดับที่สามระดับที่สี่นะครับระดับที่หนึ่งนะความเร็วแบบนี้ สอง สาม สี่ แล้วถ้าปรับเป็นไขออกนะสำหรับสีเขียวนะจะมีความเร็วเดียวคือติดสีดวงนี่คือไขออกของการปรับความเร็วส่วนโหมดจะเป็นไฟสีน้ำเงินถ้าคุณปรับไขออกจะเป็นโหมด auto stop นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วกดอยู่แต่ว่าเครื่องหยุดเพราะว่าเป็นโหมด auto stop แต่ถ้าคุณปรับเป็นไขเข้านะครับดูไฟตรงนี้นะนะครับมันจะอยู่ในโหมดหนึ่ง สอง สามโหมดหนึ่งนะจะเหมาะกับการขันไม้นะครับสมมุติคุณจะไขสกรูเข้าไปในไม้เนี่ยนะครับมันจะเริ่มด้วยรอบช้าๆก่อน นะครับแต่พอสกรูมันเข้าไปในเนื้อไม้แล้วปุ๊บเนี่ยตัวระบบมันจะเพิ่มความเร็วให้ส่วนโหมดที่สองนะครับ เหมาะกับเหล็กบางไขเข้าไปปุ๊บเนี่ยสกรูมันถึงที่สุดแล้วเครื่องจะหยุดให้อัตโนมัตินะการการเสียหายที่ตัวชิ้นงานแล้วก็ตัวสกรูด้วยส่วนโหมดที่สามเป็นการเจาะเหล็กหนาเมื่อเราเจาะเหล็กหนาแล้วเกิดการแรงต้านระบบกระแทกจะทำงานทันทีนะครับนี่มีสามโหมดแต่ที่สี่เนี่ยไม่มีนะเห็นไหมครับมันจะวนหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเอง นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สามแบบนี้สีน้ำเงินจะมาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือเราต้องปรับเป็นขันออกเท่านั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นโหมด auto stop ก็คืออย่างนี้ เท่านั้นเองนะครับโหมดการทำงานมีประมาณนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูทุกโหมดเลย <coughs> อันนี้มา test นะครับว่าใส่ดอกแบบไหนได้บ้างนะครับอันนี้ผมจะลองจากดอกสองหัวก่อนนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นดอกของ DeWalt นะครับมันค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับบางเครื่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะยาวบางเครื่องก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ของ OSUKA นะครับสามารถใส่ได้เลยนะไม่ต้องดึงตรงนี้นะครับตอนใส่เนี่ยใส่ได้เลยเห็นไหมครับ ใส่ได้นะถ้าไอตัวนี้ใส่ได้ตัวอื่นไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นหัวเดียวอย่างนี้ใส่สบายนะครับเนี่ย แต่ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แกว่งมากนะครับถ้าเทียบกับตัวลูกปืนก็ไม่ต่างกันมากนะถือว่าใช้ได้ผมจะเริ่มปรับที่โหมดสีเขียวก่อนก็คือปรับความเร็วทั่วไปนี่เบอร์หนึ่งเลยนะ เนี่ยเบอร์หนึ่งความเร็วประมาณนี้ นะแล้วก็ผมใส่กับดอกเจาะไม้นะครับแต่หัวเป็นหกเหลี่ยมเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้นะครับอ่ะไปนะครับเบอร์หนึ่งนะหนึ่งสองสาม เนี่ยเบอร์หนึ่งจะประมาณนี้นะช้าก็เหมาะกับสกรูตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวเล็กๆถ้าเกิดแรงทุกเบอร์นะครับจะทำงานลำบากนะเบอร์หนึ่งก็เอาไว้เหมาะกับพวกสกรูตัวเล็กๆพอถ้าเป็นโหมดสีเขียวนะครับไขออกจะขึ้นไฟแบบนี้เลยนะครับสี่ดวงแล้วจะแบบเป็นความเร็วสูงสุดนะครับ เห็นไหมครับเยอะหน่อยไม่เป็นไรอ้าวผมข้ามเบอร์เบอร์สองไปเลยแล้วกันนะไปเบอร์สามเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวมากเบอร์สามนะครับแล้วดูความเร็วเทียบกับเบอร์หนึ่งนะ เห็นไหมครับเร็วกว่ากันเยอะนะครับต่อไปเบอร์สี่ครับแรงสุดเลยไปหนึ่งสองสาม เร็วสุดแรงสุดนะครับไขออกไขเข้าความเร็วเท่ากันเลยนะครับที่เบอร์สี่ เห็นไหมครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องความแรงให้มันครบไปเลยนะครับผมใช้กับตัวนี้เบอร์สี่คือแรงสุดเร็วสุดนะครับสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรอ่ะไป ใช้กับแบตสองแอมป์ลงได้สบายๆ ความแรงใช้ได้นะครับเหลือๆเลยนะทีนี้มาดูที่โหมดของเขานะครับโหมดก็คือไฟสีน้ำเงินตอนนี้อยู่ที่โหมดหนึ่งก็คือสำหรับงานเจาะไม้ไขไม้ก็คือมันจะเริ่มด้วยรอบช้าก่อนพอไม้มันลงไปเนี่ยมันจะเร่งความเร็วหนึ่งสองสาม เห็นไหมมันจะลงไปนิดนึงเสร็จแล้วพอมันเจอแรงฝืดปุ๊บมันเร่งความเร็วให้อ่ะโอเคทีนี้มาดูที่โหมดที่สองนะครับโหมดที่สองเนี่ยเขาบอกว่าไว้ยิงเหล็กบางเมื่อความเร็วมันลงไปแล้วสมมติสกรูมันจมไปถึงตัวพื้นเหล็กแล้วมันจะหยุดการทำงานไม่ว่าจะเป็นไขไม้หรือไขเหล็กก็ตามนะครับทีนี้ผมเมื่อกี้ผมลองกับเหล็กกล่องแล้วเนี่ยมันยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ผมก็เลยเอามาลองกับตัวไม้ให้ดูหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับนี่ผมกดสุดนะเนี่ยมันหยุดการทำงานดูอีกทีนะครับ เห็นไหมเนี่ยพอลงไปปุ๊บพอมันเจอแรงฝืดนะครับที่มันตั้งไว้เนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานทันทีอ่ะทีนี้มาดูที่โหมดที่สามนะครับลักษณะการใช้งานเขาคือเมื่อเจาะเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ลงไปแล้วเจอความฝืดมันจะกระแทกให้นะครับซึ่งก็เหมือนลักษณะการใช้งานของ Impact Driver ทั่วไปเท่าที่ผมสังเกตนะอันนี้ผมใส่กับดอกประมาณสัก ห้าหก มิลใส่ดอกนะครับมันจะมีสอง step นะใส่เข้าไปเนี่ยสมมติใส่เข้าไปมันจะขยับได้ใช่ไหมแต่พอเราเจาะจริงๆเนี่ยนะครับแรงกดของเราเนี่ยมันจะทำให้ตัวดอกเนี่ยเข้าไปนิดนึงแบบนี้ เนี่ยดอกถือว่าโอเค เนี่ยจับดอกถือว่านิ่งอยู่นะเนี่ยแต่ถ้าหลุดออกมาเห็นไหมถ้าหลุดออกมาอย่างนี้นะครับจะแกว่ง จะแกว่งนิดนึงแต่ถ้าดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยแบบนี้ จะนิ่งเลย เจาะจริงๆเนี่ยเราน้ำหนักกดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะนิ่งแบบนี้นะครับอ่ะ เห็นไหมครับช่วงนี้ไม่มีแรงกระแทกเลยนะเพราะว่ามันยังไม่เจอแรงฝืดนะ เห็นไหมครับเริ่มกระแทกแล้วเพราะเจอแรงฝืด ลงมาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเจาะเหล็กนะครับก็เปิดที่โหมดสามนี้ก็ได้แล้วก็ควบคุมแรงนิ้วนิดนึงนะครับและควบคุมแรงนิ้วนิดนึงอ่าโหมด auto stop นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเราผลักสวิตช์นะครับถอยหลังก็คือไขออกนะครับปุ๊บไฟมันจะมาติดที่ดวงสุดท้ายตัวนี้สีน้ำเงินแล้วทำงานแบบนี้ เนี่ยพอเรากดนะครับเห็นไหมครับหยุดแล้วอ่าลองดูนะครับ auto stop ดูที่นิ้วผมนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับหยุดละ อ่า เนี่ยแบบนี้ นะครับก็เหมาะกับงานพวกไขสกรูบนที่สูงหรือว่าไขสกรูที่กลัวว่ามันจะตกลงไปในร่องในรูอะไรที่แบบหยิบยากเนี่ยนะครับก็ใช้โหมด auto stop ได้ อ่านี่คือโหมดการทำงานนะครับทั้งสี่โหมดของสีน้ำเงินนะโหมด เอ ไอ ไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหนไม่ว่าจะคุณจะอยู่สีเขียวหรือสีน้ำเงินถ้าคุณอยากให้เครื่องคิดให้นะก็แค่กด เอ ไอ ปุ๊บนะครับไฟจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีดวงเลยนะเครื่องจะคิดคำนวณให้หมดเลยอย่างเช่นเนี่ยผมจะเจาะไม้นะครับด้วยดอกยี่สิบห้ามิลตัวนี้เลยนะกด เอ ไอ เข้าไปนะครับดูความเร็วที่มันคิดนะครับมันจะเริ่มจาก เนี่ยรอบช้าๆแบบนี้มันจะเริ่มจากรอบช้าๆอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วพอมันกระทบกับตัวพื้นนะครับเจอแรงบิดแรงฝืดอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะคำนวณให้ทันทีหนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะเห็นว่าตอนลงไปเนี่ยช้าก่อนแล้วพอมันเจอแรงต้านปุ๊บมันก็จะกระแทกให้เลยดูนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะช้าแบบเนี่ยพอเจอแรงฝืดปุ๊บมันต้านเลยนะครับ อ่ะนี่คือ เอ ไอ เอ ไอ มันคิดไวมากคือไวแบบไวโคตร เนี่ยกดเริ่มแรกมันจะรอบแค่นี้เองแต่พอเมื่อมันสัมผัสปุ๊บนะครับมันพรวดเลยนะครับอ่าดอกสี่นิ้วนะครับแล้วก็ไขจากบนพื้นเลยนะครับแบบว่ายังไม่ลงไม้เลยนะครับนะแล้วลองดูซิว่า เอ ไอ มันจะคิดคำนวณยังไงนะครับผมจะกดแบบไม่ไม่แรงมากนะแบบมันใช้งานจริงนะครับค่อยๆลงไปก่อนนะครับ เนี่ยมันลงไปเองเห็นตอนแรกไหมกดประมาณครึ่งเดียวกดครึ่งเดียวมันก็จะลงแบบค่อยๆลงแต่เมื่อเจอแรงฝืดนะครับต่อให้ผมกดครึ่งเดียวก็ตามนะครับมันก็จะเร่งความเร็วให้นะครับเพราะไม้มันไม้เนื้ออ่อนมันก็จะใช้ความเร็วนะครับสูงสุดที่มันจะเร็วได้นะครับลงไปเลยเดี๋ยวนะครับกดไม่ลึกนะครับกดนิดเดียว เนี่ยเห็นไหมครับผมกดนิดเดียวเองนะกดนิดเดียวนะครับแต่ เอ ไอ มันมันจัดให้หมดเลยนะครับความลงความเร็วเนี่ยต่อให้เราไม่ต้องกดสุดนะครับแต่มันสามารถเร่งความเร็วได้นะไปสูงสุดได้เลยนะครับนี่คือ เอ ไอ ไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว OSUKA นะครับ OCID แปดสองสอง นะไขควงกระแทกตัวล่าสุดของทางแบรนด์นะครับแรงเกินนะครับคือไขควงกระแทกเนี่ยประมาณสักสองร้อยกว่านิวตันเมตรนี่คือแรงสุดละเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับถ้าแรงกว่านี้เนี่ยมันแรงเกินไป นะครับแล้วก็ตัวจับดอกเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะครับดอกจะหักซะมากกว่าถ้ามันแรงกว่านี้ ทีนี้โหมดของมันเนี่ยมีทั้งหมดสามโหมด อย่างตัวสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นตัวปรับความเร็วทั่วไปเหมือนไขควงกระแทกสมัยก่อนๆนะครับที่ปรับความเร็วได้เออน่าจะมีแค่สีเขียวเบอร์หนึ่งเท่านั้นเองนะที่เหมาะกับสกรูขนาดเล็กนิ้วสองนิ้วอะไรพวกนี้สามนิ้วอะไรเงี้ยนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยได้แต่ถ้าสอง สาม สี่นะครับรวมถึงตัวสีฟ้าก็แล้วแต่เนี่ยจะเหมาะกับสกรูที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องการความเร็วความแรง ลักษณะการใช้งานของ เอ ไอ เนี่ยของเขาเนี่ยตัวนี้จะไวมากไวแบบว่าแทบคุณจะไม่รู้สึกเลยว่า เอ ไอ มันคิดแล้วเหรออะไรนะครับภาพรวมนะภาพรวมถือว่าเป็นไขควงกระแทกตัวหนึ่งที่เล็กสั้นนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาอันนี้ผมลองใส่กับสี่แอมป์นะถ้าใส่กับสองแอมป์ก็คือจะสะดวกมากนะครับแล้วก็จะเบามากนี่คือไขควงกระแทกตัวล่าสุดของ OSUKA นะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่า YouTube นะครับก็ดูที่มุมซ้ายนะผมจะแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้อยู่แล้วสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ OSUKA นะครับพัฒนาเรื่อยๆนะใครอยากได้เล็กๆแรงๆสองร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้เลยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย